โอลิวิเดียชิลูค่าพลังไม่สูงบอกเลยแต่แจ่มจริงๆนะครับคุณต้องมีนักเตะประเภทนี้ติดทีมไว้ในช่วงท้ายเกมหรืออาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังนะครับส่งมาเป็น super sub นะครับผมเจาะตรงกลางไม่เข้าเปลี่ยนสไตล์เป็นเล่นเปิดโหม่งด้านข้างชิลูตอบโจทย์มากๆผมให้สุดยอดไปเลยนะครับค่าพลังไม่ได้สูงก็จริงแต่ตัวนี้ชิลูเอาไปเลยฮะสุดยอดครับ tier แรกมาชิลูนี่ต้องการมากเลยนะผมว่าเป็นตัวพลิกเกมที่ดีเลยนะครับผมถ้าเลือกในแพ็คนี้นะตัวที่อยากได้มากที่สุดก็คงเป็นชิลูอะเอาจริงนะบอกตรงเลยชิลูนี่คือน่าจะเป็นร่างสุดยอดเฮ้ยพูดถึงก็มาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาเด้ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ชิลูเซนจวน <laughs> เอาลลาบิโอ เห็นฝรั่งเศสนึกว่าชิลูมาก่อน
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการจัด tier นักเตะที่อยู่ในแพ็คของ Player of the Week Encore Star ไป part ที่1นะครับผมก็จัดว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งอยู่ลำดับที่เท่าไรดีในตามความคิดเห็นของผมนะก็มีหลายท่านเนี่ยอยากจะให้ทำแบบนี้ทุกแพ็คนะครับผมก็ถ้ามีเวลาพอแล้วก็ถ้ามันมีตัวเยอะหรือจังหวะมันได้ก็จะทำให้แล้วกันนะครับมาดูกล่องที่2ตู้ที่2 part 2ครับผมมาดูว่าในสายตาผมเองนะส่วนตัวนะครับผมนักเตะทั้งหมด20ตัวในแพ็คนี้เนี่ยผมจะจัดแบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเปิดรัวๆด้วยนะครับในแต่ละ ID เนี่ยผมจะได้ tier 1 2 3 แบบไหนกันบ้างนะครับผมมาไล่ให้ tier กันดีกว่าครับใส่ tier ใส่ tier มาขึ้นกราฟิกมานะครับมี4ระดับเหมือนเดิมนะครับสุดยอดเก่งนะพอได้และเอามาทำไมนะฮะ4 tier เหมือนเดิมนะครับไล่กันดีกว่าโยชัวคิมมิกนะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยคือปกติคิมมิกเนี่ยก็จะเป็นกลางรับเนาะแล้วก็เป็นสาย orchestrator นะครับผมแต่ร่างนี้นะครับเป็น RB แล้วก็สไตล์เนี่ยผมชอบมากนะครับ Offensive Fullback นะครับผมก็เหมือนกับตอน PES 2020 เลยนะคิมมิกก็มาจากแบ็คขวามาก่อนก่อนที่จะไปเล่นกลางรับนะครับผมเพราะฉะนั้นผมมองว่าร่างเนี้ยผมว่าโอเคสำหรับแบ็คขวาเลยทีเดียวนะครับผมเปิดแม่นด้วยแล้ว lofted pass นี่92 เลยนะแล้วมี skill pinpoint crossing อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคิมมิกนะฮะผมให้ไปเลย tier สุดยอดครับ tier บนสุดไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องสงสัยต่อมาครับจูดเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเนี่ยร่างนี้ผมรีวิวไปแล้วในช่วงบอลโลกนะครับผมแจ่มมากผิวมากนะครับถึงแม้ว่าค่าพลังมันอาจจะเทียบเท่าไม่เท่าร่าง Showtime ก็ตามนะครับผมแต่ร่างนี้ผมเล่นแล้วมันผิวจริงๆนะครับตอนนั้นหรืออาจจะผมตื่นเต้นมากเกินไปเกินเหตุหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่เคยเล่นแล้วร่างนี้เคยรีวิวแล้วก็ใช้อยู่บาง ID ด้วยนะครับผมร่างนี้ค่าพลังอาจจะไม่ได้90 ไปปลายแต่ผมให้ tier สุดยอดไปเลยครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งคนใส่ไปเลยนี่ต่อมาครับบูกาโยซาก้าซาก้าเป็นปีกที่เร็วแล้วก็เล่นแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยด้วย แต่ค่าพลังเกมรับน้อย แล้วก็จริงๆซาก้าก็ดีในแบบฉบับของเขานะครับ แต่ถ้าเทียบแบบเราไม่ได้เอา full team ไม่ได้อะไรนะ คือเวลาจัด tier ผมจะไม่เอาเรื่องของ full team มาเกี่ยวข้องเลยนะ เอาเรื่องของความสามารถในเกมเป็นหลักเลยนะครับ ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับผมซาก้าเก่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับสุดยอดนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าอยู่ในระดับเก่งนะไว้นะครับ ภาพใหญ่ๆดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ โอเค ตัวต่อมาครับอันเดสคิดเตนเซนครับ ร่างนี้ตอนช่วงบอลโลกกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับ สูง 188 สไตล์บิวอัพนะครับ ค่าพลังเกมรับเนี่ยก็ไม่มี 4 อย่างไม่มีสีเขียวเข้มนะครับ แบบไม่รวม boost นะครับ ผมเห็นในเกมมานะ ก็ผมว่ามันเอาจริงๆนะ เอาจริงๆ ความรู้สึกส่วนตัวผมเลยนะคริสเตนเซนเนี่ยผมก็เคยเล่นอยู่นะ แต่มันรู้สึกว่าไม่ได้แบบว้าว ไม่ได้คือเก่ง ผมเอาจริงๆนะ ผมกำลังชั่งใจอยู่ระหว่าง tier เก่งนะกับ tier พอได้ เก่งนะมันอาจจะดูแบบมันเกือบเกือบจะตกมาตรงพอได้อะส่วนตัวผมนะ บางท่านอาจจะเห็นต่างนะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวพอได้อาจจะมองว่าเออน้อยเกินไปหรือเปล่า อยู่ในระดับเก่งนะแล้วกันนะครับ แต่ก็เก่งนะเกือบที่จะตกลงมาเป็น tier ที่ 3 tier พอได้แล้วนะ ต่อไปครับอองตวนกิสมันกิสมันนูกิสตอนนี้ในเกมก็หัวสีชมพูแล้วนะครับผมสไตล์ร่างนี้เป็น Creative Playmaker นะครับผมเล่นได้หลากหลาย AMF CMF ได้นะครับ แต่ CMF จะเป็น Off Style นะครับกิสมันเนี่ยบางคนที่ไม่เล่นก็คือแบบอาจจะมองว่าไม่ดีเลยนะ แต่บางคนเล่นแล้วเล่นแล้วจี๊ดจริงๆนะครับแจ่มคืออาจจะไม่ได้แบบเก่งเวอร์วังแบบว่าจี๊ดจ๊าดเหมือนกับตัวท็อปๆของเกมนะครับ แต่ผมเห็นหลายคนเล่นแล้วเนี่ยมันก็อยู่ใน perform ที่สุดๆเหมือนกันนะสุดคือสุดในระดับที่เก่ง ผมยังให้อยู่ในระดับที่เก่งนะไว้นะครับผมกิสมันนะฮะส่วนมาตินโอเดการ์ดครับร่างนี้เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับผมแล้วก็ค่าพลังจริงๆ เนื่องจากว่าผมใช้ร่างที่มันค่าพลังสูงกว่านี้แบบ 98 อะไรเงี้ยนะฮะ 99 อะไรนะร่างที่มันออกมาช่วงพักหลังๆนะครับผมแต่ร่างนี้เนี่ย 99 17 แล้วมันสไตล์เป็นยืน CMF AMF ด้วยปีกขวาปีกซ้ายได้นะครับครองบอลดี เอาจริงๆโอเดการ์ดเก่งนะแต่ผมอาจจะเคยเล่นร่างที่ดีกว่านี้ไงผมก็เลยขออนุญาตนะครับผมแฟนแฟนปืนใหญ่นะฮะขออนุญาตอยู่ในระดับที่พอได้นะสำหรับมาตินโอเดการ์ดร่างนี้นะครับส่วนตัวผมนะย้ำอีกทีหนึ่งต้องบอกส่วนตัวนะฮะต่อไปครับโทนี่โครสโทนี่โครสกับสไตล์ Orchestrator นะครับผมก็เป็นตัวที่จ่ายบอลดีนะฮะครองบอลดีในระดับหนึ่งแต่เกมรับอาจจะน้อยหน่อยก็เป็นสไตล์แบบปั้นเกมตอนลึกกันเนาะโทนี่โครสเนี่ยคือเป็นนักเตะที่อยู่ตอนลึกนะแต่ว่า skill เขามีสนับสนุนในการยิงไกลพอสมควรนะครับแต่จังหวะการเล่นในเกมก็มีไม่กี่ครั้งในเกมในการเล่น1แมตช์นะครับผมที่จะเติมขึ้นไปยิงแต่ skill ยิงเขาเพียบเลยนะแต่ก็มี skill วางบอลจากตอนลึกนะครับผมแต่คือผมเล่นแล้วมันรู้สึกแบบเสียบอลง่ายนะที่ผมเคยเล่นนะคือเพราะว่าไม่มี skill ด้วยเนี่ย ball control ดีก็จริงนะครับแต่dribbling น้อย แล้วบางทีบางจังหวะแบบล็อกไปล็อกมาอาจจะแอบงุ่มง่ามนิดนึงส่วนตัวที่ผมเล่นนะร่างนี้ถ้ามันเป็นร่างอื่นที่ค่าพลังแบบมา 99 อะไรพวกนี้นะครับผมว่าอาจจะเก่งกว่านี้นะครับผมแต่โทนี่โคสร่างนี้ผมให้ระดับพอได้แล้วกันนะครับพอได้ไว้ก่อนนะติดแค่เรื่องเดียวเรื่องของการเสียบอลง่ายนิดนึงสำหรับส่วนตัวที่ผมเล่นนะอันนี้ย้ำอีกทีต้องย้ำทุกรอบนะครับเพราะบางคนอาจจะเห็นต่างนะครับคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับโทนี่โครสนะลุคชอลุคชอเนื่องจากว่าผมมันมีร่าง Showtime Edge Crossing มานะครับร่างนั้นสุดยอดจริงๆนะครับผมแต่ร่างนี้ผมคิดว่ามันก็อยู่ในระดับที่พอได้นะครับรอพอได้พอไม่ถึงกับเก่งแบบว่าได้มาแล้วเป็นตัวหลักนะครับผมก็คิดว่าขนาดนั้นสำหรับที่โกเล่นมาเพราะมันมีแบ็กซ้ายที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับลุคชอร่างนี้นะส่วนอันนี้ลาบิโอครับลาบิโอผมก็ว่าพอได้นะครับเอาไว้วิ่งสู้ฟัดได้วิ่งสู้ฟัดได้นะครับผมเป็นสไตล์ box to box ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆอ่ะไม่ได้เด่นไม่ได้ด้อยอะไรนะครับผมเคยใช้อยู่ประตูครับประตูนี่คือเอาจริงๆนะ Defensive Goalkeeper จริงๆผมไม่ได้เล่นเลยนะครับประตูตัวนี้นะครับเพราะว่าเหมือนจะเปิดไม่ได้ไม่เคยใช้เลยนะครับแต่เป็นนักเตะระดับ5ดาวนะแต่ค่าพลังก็ไม่ได้มีแบบ90และแถมมี70อันนี้ดูตัดสินจากค่าพลังแบบไม่เคยเล่นนะตัวนี้นะขออนุญาตนะครับผมให้อยู่ในระดับที่พอได้แล้วกันนะครับส่วนตัวนี้ครับผมปีกขวาจากปอโต้ใช่ป่ะสไตล์ Creative Playmaker นะครับปีกขวาจะเป็นปีกต่ำนะครับแล้วก็ AMF ได้นะฮะตัวนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ถ้าดูจากสเกลนะครับดูจากพลัง pattern พลังแล้วเนี่ยผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับเกณฑ์กลางๆ5ดาวนะฮะแล้วก็ดู skill นิดนึงโอ้ยมี double touch ด้วยมี Marseille Turn อ้าวถ้ามี skill สวยแบบนี้มี pinpoint ด้วยเอาแจ่มเหมือนกันนะถ้าดูจากตัวเลขแบบนี้แล้วมี Fighting Spirit ด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับระดับเก่งนะคือผมให้ระดับพอได้แล้วกันนะครับเป็น5ดาวที่พอใช้ได้อยู่นะครับตาวิโอนะครับต่อไปครับโอลิวิเดชิลูนะครับผมค่าพลังไม่สูงก็จริงนะครับแต่ตัวนี้บอกเลยเนี่ยคุณถ้าเกิดเปิดได้นี่คือเป็นของดีเลยของดีคือมันมีร่างมิลานอยู่ร่างมิลานร่างนั้นผมก็ใช้เป็นหลักอยู่ร่างนี้ใครที่เปิดได้ก็ยังใช้อยู่นะครับชิลูเป็นกองหน้าประเภทที่เอามาเปิดโหม่งเลยอะสูง193นะครับผมแล้วก็สไตล์เป็น target man แล้วก็ค่าพลัง heading สูงนะ93นะครับผมแล้วจัม92คุณคิดดูว่านักเตะที่สูง190บวกแล้วจัมสูง90บวกอีกปกตินักเตะที่ตัวใหญ่แต่เกมมักจะให้จัมมาน้อยแต่ชิลูนี่ให้จัมเยอะด้วยนะครับแล้วก็ heading ดีด้วยและความแข็งด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญ skill มี super sub ด้วยเอาไว้ในเป็นทีเด็ดในช่วง late game Aerial Superiority นะครับเป็น skill ที่เพิ่มโอกาสในการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีทีเดียวค่าพลังไม่สูงบอกเลยแต่แจ่มจริงๆนะครับโอลิวิเยชิลูครับผมคุณต้องมีนักเตะประเภทนี้ติดทีมไว้ในช่วงท้ายเกมหรืออาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังนะครับส่งมาเป็น super sub นะครับผมเจาะตรงกลางไม่เข้าเปลี่ยนสไตล์เป็นเล่นเปิดโหม่งด้านข้างชิลูตอบโจทย์มากๆผมให้สุดยอดไปเลยนะครับค่าพลังไม่ได้สูงก็จริงแต่ตัวนี้เล่นเปิดโหม่งสุดจริงๆนะครับชิลูเอาไปเลยฮะสุดยอดครับต่อไปครับนูโน่เมนเดสนูโน่เมนเดสเนี่ยมันจะมีร่างที่ใช้ในการบอลแรกนะครับถ้าร่างนั้นอ่ะผมให้สุดยอด <laughs> แต่ร่างนี้เนื่องจากเป็นการ์ดเขียวนะการ์ดเขียวแล้วก็มันใส่ skill อะไรเพิ่มไม่ได้นะครับผมความเร็วอ่ะเด่นนะครับผม90 speed ต้น 93 นะครับนี่แล้วก็มี pinpoint อยู่แล้วนะครับ interception มีอยู่แล้วนะครับใส่ skill man marking ไม่ได้ถ้าเป็นการ์ดไฮไลท์ใส่ skill man marking แจ่มเหมือนกันนะID เนมาไก่เนมาผมใช้อยู่นะครับผมนูโน่เมนเดสครับผมให้อยู่ที่เกณฑ์เก่งนะสูงกว่าพอได้นะครับสูงกว่าพอได้นะครับผมให้เก่งนะไปเลยนะครับต่อไปครับที่เหลือมันจะเป็นตัว4ดาวหมดเลยนะครับผมเนี่ย4ดาวหมดเลยนะครับผมให้ตรงนี้เลยแล้วกันครับ <laughs> 4ดาวบอลโลกนะครับเอามาทำไม ไล่ไปเลยครับไล่ไปเลย ประตูอีกตัวหนึ่งนะครับของเนเธอร์แลนด์นะครับผมตอนนั้นมัน peak ช่วงบอลโลกไงมันมีกระแสช่วงบอลโลกนะครับผมเล่นแล้วก็ได้อรรถรสแต่บอลโลกจบไปแล้วก็เล่นอรรถรสหายไปก็ความเก่งในเกมก็หายไปตามลำดับนะครับส่วนการอาฉายนะครับอเลฮานโดกานันโชนะครับผมมองว่าคือถ้าอย่างที่ผมบอกนะผมจะไม่ตัดสินจากการลง full team นะเอาไป full team ถ้าโอเคถ้าเกิดใครขาดอยู่แล้วเอาไปใส่ full team แมนยูอ่ะโอเคแจ่มจริงๆนะครับเหมือนจะเป็นร่างพิเศษที่ดีที่สุดเลยมั้งผมรีวิวไปแล้วด้วยนะร่างนี้นะครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงกับเกณฑ์นี้นะผมให้ระดับนี้แล้วกันนะครับพอได้แล้วกันนะครับเอาไว้จี๊ดจี๊ดได้นะครับผมไม่ได้เข้าข้างนักเตะแมนยูนะเดี๋ยวจะมองว่าโหโอเดกาดกับกานาโชอยู่ในเกณฑ์อยู่ใน tier เดียวกันเลยหรือเปล่าครับผมเวลาผมมองผมก็จะมองจากการที่ใช้จริงแล้วก็ถ้าเทียบกับร่างอื่นที่เคยใช้นะครับเอาไว้จี๊ดจี๊ดเอาไว้แบบป่วนๆช่วง late game ช่วงท้ายเกมได้นะกานาโชเนี่ย speed ต้น 90 เนาะแล้วมี super sub ไงมี super sub นะครับผม skill น้อยนะฮะแล้วแต่นะบางคนอาจจะเอาอยู่ในเกณฑ์ tier 4เลยก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนที่เหลือ 4 ตัวนี้นะครับผมก็ให้อยู่อันล่างสุดเลยนะ tier 4 ไปเลยนะครับมอยซี่คีนนะครับผมก็ใส่ไปเหมือนกันนะครับผมมี VR ลูกชายของจอร์จ VR นะครับนี่ใส่ไปอันนี้มันเป็นช่วงบอลโลกตอนนั้นก็เล่นแล้วได้อรรถรสนะครับนี่ฮะผมจัด tier ประมาณนี้นะครับผมก็ขอเป็นตัวสุดยอดใส่ไป 3 ตัวนะครับผมก็เป็นคิมมิกเบลลิงแฮมแล้วก็ชิลูนะครับผมจริงๆโอเดกาจะขยับมาเป็นอันนี้ก็ได้นะขยับขึ้นแล้วกันเปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวเด็กปืนจะหาว่าโอ้โหโอเดกาดลดเกรดหรือเปล่าแล้วก็โทนี่โคสก็เหมือนกันแต่จริงๆเดี๋ยวมันจะมีตัวเก่งเยอะจนเกินไปนะถ้าเอาความรู้สึกผมมานะส่วนตัวนะผมจัดประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Encore Star Part 2นะครับมี 20 ตัวนะฮะแต่ใน part แรกเนี่ยมี 21 ตัว part นี้มี 20 ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดรัวๆนะครับเดี๋ยวดูว่าแต่ละ ID ที่ผมเปิดรัวๆได้เนี่ยจะได้ tier อะไรบ้างนะครับ tier 1กี่ตัว tier 2กี่ตัว tier 3กี่ตัวนะครับแล้วก็เข้ากับ full team หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มี ID ที่ทำ full team ไว้หลายหลายตัวเหมือนกันเนาะที่เข้ากับ full team ได้นะครับผมมาไล่กันดูเลยแล้วกันครับผมอันนี้ก็เป็น ID แรกนะครับจัดไป ขอ tier 1ไว้ก่อนนะครับขอ tier 1ไว้ก่อนส่วนใหญ่มันจะเป็นร่างทีมชาตินะครับแต่ว่าถ้าเป็น ID นี้เนี่ยผมทำบาเยิร์นไม่มีใช่ไหมไม่มีนะครับผมทำอาร์เซนอลบาเยิร์นมีคิมิกไงบาเยิร์นเรอัลมาดริดนะครับอาร์เซนอลนะครับผมเพราะฉะนั้นเป้าหมาย ID นี้นะครับ ID แรกนะครับขออนุญาตที่คิมิกโอเดกาดโทนี่โครส3ตัวนี้นะครับเอาไปใส่ full team ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ tier 1นะครับถ้าได้ tier 1ก็ดีไปนะครับไป let's go ID แรกครับ ขอแจมๆหน่อยนะขอ tier 1หรือไม่ก็ลง full team ได้นะครับ คิมมิกมาคิมมิกมา โอ้โหคิมมิกเปล่าอ๋อมันเป็นทีมชาติ ทีมชาติก็ไม่มีลีกเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นคิมมิกหรืออาจจะเป็นทีมชาติโอ้โหได้ไงทีมชาติการ์ดทีมชาติประตูครับอันนี้ tier 3นะครับผม อันนี้ไม่ใช่การ์ดทีมชาติขอไปเป็นการ์ดในบุนเดสลีกานะครับ นี่ เว้ย อันนี้ tier 3นะครับไปต่อ ID ถัดไปดีกว่า เปิดเลยแล้วกันครับ ID ถัดมาเดี๋ยวเราได้ตัวไหนเราค่อยว่ากันนะครับ ขอ tier 1ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ tier 1ก็ขอให้ลงกับ full team ที่ทำไว้แต่ในแต่ละ ID นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวทีมชาตินะผมทำ full สโมสรไว้ส่วนใหญ่นะครับไป ขอตัว tier 1นะครับผมคิมมิกเบลลิงแฮมหรือชิลูคิมมิกเบลลิงแฮมชิลูคิมมิกเป็นการ์ดทีมชาติหรือไม่ก็เป็นบุนเดสลีกานะครับ5ดาวมาคิมมิก เบลลิงแฮมชิลูได้หมดเลยอาจจะเป็นทีมชาตินั่นไงลุคชอ ลุคชอ รอบนี้เนี่ยแพ็คนี้ตู้นี้มันอาจจะไม่มีโลโก้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่มีโลโก้นะครับเพราะว่าไม่บุนเดสลีกาก็เป็นแพ็คทีมชาติที่ตัวทีมชาติที่ การ์ดทีมชาติเนาะที่ไม่มีโลโก้นะครับผมลุคชอครับ ผมก็อาจจะทำคลิปแบบนี้ได้นะครับผมก็นั่งเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเนี่ยบอกเลย <laughs> อันนี้ต้องเล่นมือด้วยนะครับผมอีเวนท์ที่เข้าไปเล่นนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะครับเข้าไปเล่นฟรีนะครับอีเวนต์ตรงนี้เนาะที่เขียนว่า Legend นะครับที่เป็นปารีสนะครับเข้าไปเล่นด่านแรกนะครับผมด่านแรกเนี่ยบอทง่ายนะครับบอทง่ายนะเล่น1ด่านนะครับก็ได้รางวัลมาเลยเปิดฟรี1ครั้งแต่ถ้าเป็นด่านที่2เนี่ยบอทยากบอท Legend นะครับบอท7ดาวแล้วก็ได้ไอเทมเพิ่ม skill อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะเพราะว่ามันหลาย ID จัดนะครับค่อยๆทยอยเล่นแล้วกันนะครับผม ID ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ID ที่3เนาะไปครับขอ tier แรกครับ tier แรกมาชิลูนี่ต้องการมากเลยนะผมว่าเป็นตัวพลิกเกมที่ดีเลยนะครับผม ถ้าให้เลือก3ถ้าแบบถ้าเลือกในแพ็คนี้นะตัวที่อยากได้มากที่สุดก็คงเป็นชิลูอะเอาจริงๆนะบอกตรงเลย ชิลูนี่คือน่าจะเป็นร่างสุดยอดเฮ้ยพูดถึงก็มาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาเด้ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ชิลูเซนจวน <laughs> เอาโลลาวิโอ เห็นฝรั่งเศสนึกว่าชิลูมาก็ ขอไป <laughs> แตกไปเลย โอ้ยฝรั่งเศสนึกว่าชิลู ยังขำไม่หาย ขำข้าม ID ครับขอหน่อยขอแก้ตัวหน่อยขอแก้ตัวหน่อย โอ้เล่นอีเวนต์ตั้งแต่เมื่อคืนเลยกว่าจะจบแต่ละ ID นะครับผม มันจบอะแมตช์เดียวจบแต่ว่ามันต้องใช้เวลากดเข้ากดออก ID หลาย ID แล้วก็เล่นหลาย ID เนาะก็ปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องเล่นไว้นะฮะสายฟรีสายขยันนะครับหลาย ID ก็เป็นสายฟรีบาง ID ก็เป็น ID เติมนะครับเติมมาบ้างสายฟรีบ้างนะครับไปไหน5ดาวฝรั่งเศสมาชิลูมาขอชิลูไว้เปลี่ยนเกมครับชิลูของจริงเปล่าโอ้กิสมันนี่ <laughs> ฝรั่งเศสอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ชิลูครับ หัวชมพูมาเลยโอ้ my god โอ้แกล้งกันนี่นา ต่อครับต่อครับขอชิลูหน่อยเถอะ <laughs> ขอสักตัวหนึ่งเถอะขอสักตัวหนึ่งเถอะนะ tier 1นะครับ tier 1ยังไม่แตกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคิมมิกเบลลิงแฮมหรือว่าชิลูเนี่ยผมยังไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยขอหน่อยครับขอหน่อยครับมา ตู้ที่2ครับตู้แรกเปิดไปดีเหมือนกันนะได้ tier 1มาเยอะเหมือนกันนะครับตู้แรกเนี่ย tier 1ก็มี3ตัวเหมือนกันจากที่ผมจัดให้นะครับผมไม่มีโลโก้ลีกอีกแล้วครับ ขอฝรั่งเศสมาหรือไม่ก็บาเยิร์นไปนะครับฝรั่งเศสอังกฤษบาเยิร์นฝรั่งเศสโอ้โห ทีมชาติมาครับผมอันนี้อยู่ตู้ไหนเนี่ยพอได้ใช่ป่ะ ไม่กอด คริสเตนเซ่นนะครับอ๋อ เป็นตู้เก่งตู้เก่ง ต่อครับไปไวเลยเห็นเปิดไวๆแบบนี้แต่กว่าจะทำคลิปนี้ได้นี่คือข้ามวันข้ามคืนนะครับทุกคนผมเล่นหลาย ID กว่าจะเก็บอีเวนต์ได้นี่คือก็ไม่ได้เก็บทุกคืออีเวนต์นะไม่ได้เก็บทั้งหมดทุก ID นะครับผมคือเลือกเก็บบาง ID ก็เก็บทองด้วยอะไรด้วยนะแต่เล่นทั้งหมดไม่ไหวแน่นอนนะครับผม เล่นเก็บทุกอีเวนต์ทุก ID ไม่หมดแน่นอนนะครับอะไรที่เก็บง่ายๆก็จะเก็บนะครับอะไรที่เก็บยากๆก็บางทีก็สลับ ID นู้นบ้าง ID นี้บ้างสลับกันไปนะครับผมเล่นเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะไปไหนเอ่ยขอชิลูหน่อยครับ ฝรั่งเศสมาให้ลุ้นอีกสักรอบหนึ่งดิ ฝรั่งเศสมาให้ลุ้นอีกโอ้โห ได้ตัวเดิมครับคริสเตนเซ่น ไดเบิล มา tier 1เรายังไม่ได้เลยนะ tier บนสุดเรายังไม่ได้เลยนะครับผม ยังไม่ได้สักรอบหนึ่งเลยนะฮะขอปลอบใจให้น้องหน่อยครับผมของฟรียังไงก็ต้องขยันไว้นะครับสายขยันสายฟรีเป็นของคู่กันนะครับสายเติมก็เติมไปผมก็เติมนะไม่ใช่ว่าแบบขยันอย่างเดียวงกอย่างเดียวนะเติมนะครับผมแต่เลือกเติมเป็นบาง ID นะ ไปไหนฝรั่งเศสมาหน่อยครับชิลูหน่อยครับ ชิลูหน่อยครับ อันนี้เป็นตัวทีมชาติหรือไม่ก็เป็นบาเยิร์นนะครับผม ชิลูฝรั่งเศสโอ้ลูกชอยแก้วลุ้นยากว่ะ20ตัวนี้ผมยังไม่ได้ tier 1ที่ผมจัดเลยนะเนี่ย คลิปก่อน tier ตู้1ยังได้หลายตัวนะ ต่อครับต่อครับขอชิลูให้น้องหน่อยนะครับขอชิลูให้ผมหน่อยนะครับผม Tier 1ยังไม่ได้เลยครับผมสถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะกินตุตุ <laughs> กินตุตุเริ่มมา กินตุตุเริ่มมาครับผม มาตัวกลางๆเยอะจัดนะตัวเด่นๆไม่มาเลยตอนนี้ เบลลิงแฮมก็ได้มา คิมมิกก็ได้ คิมมิกเบลลิงแฮม5ดาวมาอีกแล้วครับ ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดีประตูโอ้โห เฮ้ย tier 1ไม่มาเลยครับ tier บนไม่มาเลย my god ต่อ อันนี้คือ ลูกชายช่วยเล่นด้วยนะครับผมเนี่ย ขอบคุณลูกชายด้วยนะที่ช่วยเล่นนะครับ <laughs> ช่วยเก็บอีเวนต์นะบอกพ่อเล่นไม่ไหวหลาย ID จัดเขาก็ต้องทำอย่างอื่นไปด้วยนะฮะ บางทีบอกต้องทำอย่างนู้นทำนี้ตานี้ทำนี้ตานี้โอ้ตาลายครับไม่งั้นไม่ทันจริงๆนะฮะต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับชีวิตเราต้องวางแผนดีๆนะฮะไปไหนครับขอ5ดาว ทีมชาติชิลู คิมมิก เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมโอ้ลูกชองมาอีกแล้วตัวที่3ป่ะเนี่ย โอ้ยแล้วมันเป็นร่างทีมชาตินะคงใส่ แบบ full team แมนยูไม่ได้ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับต้องได้บ้างแหละ tier 1นี่คือยังไม่ได้สักตัวเลยนะคิมมิกเบลลิงแฮมนี่จัด tier มาเพื่ออะไร <laughs> ไม่ได้สักตัวเลยครับผมไป ไป ตู้นี้มีคนใช้ทองเปิดเพิ่มไหมอ่ะคือตู้แรกอ่ะตู้ tier 1ไอ้ตู้ part 1เนี่ยอาจจะมีคนแบบเปิด ใช้ทองเปิดซาร่าตามล่าซาร่านะครับผมแต่ตู้นี้นี่คือเฮ้ยแต่สังเกตนะผมเพิ่งได้เกลือนะเนี่ย เอ้ย tier 4เพิ่งได้แล้วเนี่ยใช่ป่ะ เพิ่งได้ตัว tier 4เนี่ยที่เปิดมาเนี่ยได้แต่ตัวกลางๆนี้ตัว tier 4ที่ผมจัดเลยนะเอามาทำไมนะ tier นี้ คือผมไม่ได้ตัวเกลือก็จริงนะตัว tier 4ที่ผมจัดไว้ใน6ตัวเนี่ยเพิ่งได้ไปตัวเดียวใช่ไหมเพิ่งได้ไปตัวแรกเมื่อกี้ตัวเดียวที่เป็น4ดาวนะครับผมแต่ก็ตัว tier 1ตัวสุดยอดเนี่ยคือยังไม่ได้สักตัวเลยนะส่วนใหญ่จะไปออกแบบกลางๆมากกว่านะครับผมอะไรกันครับเนี่ยไม่เด่นไม่ดังก็คงไม่หวังกลับไปโอ้ยทำไมไม่ตัวเด่นก็ไม่ตัวด้อยไปเลยถ้าได้ก็ตัวเก่งๆไปเลยหรือไม่ก็เกลือตัวกากๆไปเลยตัวกลางๆอย่าเลยตัวกลางๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมนั่นไง อยากได้ตัวกากเอาตัวกากไปเลย5ดาวนะ5ดาวนะตัวนี้ได้ตัวกลางๆอีกแล้วอะครับทุกคน ปอโต้ โอ้ได้ตัวพอได้อีกแล้ว My God ตัว tier 1ก็ยังไม่ได้ตัวที่เข้า full team ก็โอกาสน้อยมากเพราะว่ามันส่วนใหญ่แพ็คนี้มันจะเป็นตัวทีมชาติมากกว่าเนาะคือเอาแพ็คเก่าเอาตัวเก่ามาขายไม่ว่านะน่าจะเป็นตัวแบบเก่งๆหน่อยเนาะคือไอ้4ดาวไม่ควรเอามาด้วยซ้ำนะจริงๆนะ จะได้น่าเปิดหน่อยเพราะว่าในตู้มีตั้ง20ตัวใช่ป่ะ ตัว4ดาวไม่ต้องเอามาหรอกโดยเฉพาะ3ดาวไอ้ตู้นี้ยังดีนะ3ดาวไม่ค่อยมีตู้แรกอะ3ดาวเยอะมาก แต่ผมยังไม่ได้ tier 1เลยตอนนี้5ดาวมา ไปไหนครับคิมมิกชิโลโอ้ลูกชอยแก้วโอ้โห รักกันจริงนางชอ my god เหลืออีกแค่2 ID พอนะครับจริงๆก็จะมีอีกแต่ว่าเล่นไม่หมดแล้วเล่นไม่ไหวแล้วนะเล่นไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นไปเล่นนอกรอบแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับเอาแค่อีก2 ID พอแล้วกันนะครับที่แน่ๆคือ tier 1ผมยังไม่ได้เลยนะ tier 1ที่ผมจัดไว้3ตัวเนี่ย ขอให้ได้หน่อยนะครับผม ID นี้แล้วก็อีก ID นึงก็หมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นขอให้ได้หน่อยชิลูนี่คืออยากได้นักอยากได้หนา โอ้เบลลิงแฮมนี่ผิวนักผิวหนาคิมมิกนี่เติมแม่นนักแม่นหนาไม่ได้นี่ได้4ดาวเอามาทำไมได้เกลือแถวล่างอีกแล้วครับMy God มอยซิคิน และแล้วก็มาถึง ID สุดท้ายนะครับดูซิว่า ID สุดท้ายนี้โอ้โหผมจะได้ tier 1ที่ผมจัดไว้หรือเปล่านะทั้ง3ตัวนี้คือไม่ได้สักตัว <laughs> คนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ฮะแพ็คที่แล้วนี่คือดวงดีนะดวงดีนะเนี่ยแพ็ค1 part 1เนี่ยคือได้ตัว tier 1ที่ผมจัดไว้อย่างซาร่าเนี่ยก็ได้เนมาก็ได้นะโอ้แต่ว่า tier 2นี่คือยังไม่ได้ตัว tier 1ที่ผมจัดไว้เลยนะครับผมหรือว่าเรากดข้างนอกฮะเราต้องกดเข้าไปดูข้างในครับเกี่ยวไหมเนี่ย อ่ะกดเข้าไปข้างในครับผม ID สุดท้ายนะครับผมจัดให้น้องหน่อยครับไป มาเลยนะขอปลอบใจหน่อยครับใครก็ได้3ตัว tier 1เนี่ยที่จัดไว้นะฮะ tier สุดยอดเนี่ยครับขอหน่อยนะครับฮึบอึบอึบอึบโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ my god เกลือยกขบวนครับ มอยเซคีนเบิ้ลอีกแล้ว โอ้โห ไอ tier 4ผมก็ได้น้อยก็จริงนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันจะไปตก tier 2 tier 2 tier 3มากกว่าตัวกลางๆแบบว่าตัวเก่งตัวพอใช้ได้อะไรเงี้ยนะแต่ตัวสุดยอดนี่ไม่ได้เลยฮะเปิดมาประมาณ10กว่า ID ไม่ได้นับแล้วเนี่ยโอ้โห ทำไมเกลือขนาดนี้ทุกคนเลยบางคนบอกว่าผมได้ทุกตัวครับพี่เพราะผมเหมา <laughs> แล้วแต่นะครับผมบาง ถ้าวันแรกๆเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเนี่ยมันก็จะมีบาง ID ที่ผมเปิดเหมาไปแล้วนะครับอันนั้นคืออยากได้เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้เปิดนี่หว่าอันนั้นแพ็ควันจันทร์หลงหลงลืมๆนะจำผิดนะครับโอเคครับ <laughs> สำหรับแพ็คนี้ไม่รู้ว่ามีใครเหมาหรือเปล่าคุยกันหน่อยนะครับแพ็ค part 1เนี่ยตู้1เนี่ยผมคิดว่าหลายคนอาจจะเหมาตามล่าซาร่ากันฟินลูกชายผมก็อยากได้ซาร่าอยู่นะครับเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดให้นะครับยังไม่ได้เติมให้เพราะทองหมดแล้วนะครับแล้วก็ part 2เนี่ยไม่รู้ว่ามีคนเปิดเพิ่มจากการใช้ทองเปิดตามล่าหรือเปล่าอ่ะแต่อยากบอกว่าคิมมิกร่างนี้น่าสนใจมากนะครับผมไม่ได้ป้ายยานะแต่น่า
Seen a lot of change,
สนใจจริงๆนะฮะแต่ก็คงไม่
been through a lot of pain.
ถึงขั้นกับแบบต้องเติมทองเปิด ตามล่าเนาะเพราะตัวที่เหลือมันก็อยู่ในเกรด
Things are not the same as they were a year ago.
ที่ผมแบบจัดให้แบบนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามา
All be okay, I move on each and every day.
ชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ ผมด้วยนะครับคุยกันได้นะครับผมแพ็คนี้ เปิดหรือเปล่าเปิดฟรีอย่างเดียวใช้ทองเปิดหรือยังไงนะ
The past is where it stays,
ครับหรือรายได้ตัวไหนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.